เดิมทีเลยอ่ะพี่เปิดเซเว่นมาทำเครือข่าย เพราะว่าเราอยากมีรายได้เสริม เรารู้สึกว่าเราชอบเครือข่าย มันให้อิสรภาพด้านเวลา ได้ท่องเที่ยวเรื่องเงินได้เรื่อยๆ ไม่เหมือนเงินประจำเราคิดว่าที่เดิมอ่ะดีอยู่แล้ว เข้ามาที่ Amwish คือมาดูก่อน เพราะตัวเองอ่ะไม่เคยทำเครือข่าย มาดูเรื่องนวัตกรรม แผนรายได้ว้าวมากๆ มันใช่เลยตอนแรกเลยนะประทับใจเรื่องแผนรายได้ เพราะตัวเองเป็นคนชอบหารายได้ ให้เยอะกว่าที่เดิม เรื่องแผนรายได้ตัวเองยังไม่คล่องนะ แต่แบบเข้ามาเดือนแรกอะยังไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะ มันก็รับมา 30,000 กว่าบาท ทุกวันนี้ยังพูดเรื่องนวัตกรรมก็ยังไม่เป็น สินค้าตอบโจทย์มาก ตั้งแต่คุณแม่เลย ปีที่แล้วแม่เป็นเส้นเลือดตีบตัวบวม คุณแม่ทานอยู่ 2 ตัว กินไฟโตเอสทีเนี่ยค่ะ โซจัง น้ำมันสนเข็มแดงเนี่ย แม่ดีขึ้นจากที่ตัวบวมๆแล้วเดินไปไหนใช้ไม้สี่ขาทานไปได้แค่ประมาณสักเดือนหนึ่งทุกวันนี้แม่ไม่ใช้ไม้สี่ขาแล้ว แล้วเดินลงบ้านทั่วบ้านตามหาเราได้ทั่วบ้าน ตัวเองเป็นโรค G6PD เม็ดเลือดแดงแตกง่าย กินถั่วปักอ้าไม่ได้ บริจาคเลือดไม่ได้ มาทานตัวนี้เอ้ยน้ำหนักเราลดตัวนี้หลอดเลือดสำคัญมาก เพิ่งจะทานได้2 เดือน สวยขึ้นไหมล่ะ <laughs> มั่นใจว่าตัวเองสวยขึ้น สุขภาพดีขึ้น หลับดี วันนี้ใครที่กำลังมองหาโอกาสเกี่ยวกับรายได้เสริมอีกทาง งานที่เราชอบแต่อาจจะไม่ใช่งานที่ใช่ แต่งานที่ใช่เรามาทำแล้วเดี๋ยวเราชอบเอง เจนนี่เลือกที่นี่ด้วยความมั่นใจแบบ 100% ค่ะ